เดี๋ยวด้วยวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับผมจะมารีวิวห้องคณะกรรมการนักเรียนเอสตาของพวกเรานั่นเองนี่คือบอร์ดของเราบอร์ดกิจกรรมอุ้ย ดูพี่ๆแต่ละคนครับอุ้ยนี่พี่ประธานนักเรียนพี่อัลฟานี่ตัวจริงกับในรูปก็สวยนะครับ ครับผม อ่ะอุ้ยอันนี้ตารางกิจกรรมโอ้โห ครับผมตารางกิจกรรมเราแน่นมากเลยครับผมว่าที่น่าสนใจอันต่อไปดีกว่า เชลฟ์รวบรวมของรางวัลฮะดูสิ รางวัลเยอะมากผมบอกได้เลยว่ามีทุกสาขา การศึกษา วิชาการกีฬา แล้วก็ ดนตรีโอ้โห ครับผม ผมว่าเราไปที่ต่อไปกันดีกว่าโต๊ะยาวในการใช้ในการประชุมนะครับของโรงเรียนเราโอ้โห เป็นยังไงล่ะ นี่พี่ จะตามผมอีกนานปะ
เอ้ยเปล่านะ พี่เห็นว่าโต๊ะมันสกปรกไงพี่ก็เลยมาเช็ดให้
งั้นถ้าพี่เช็ดจนมันสะอาดแล้วอะ ช่วยออกจากเฟรมผมเนาะ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ มา ไปต่อกันดีกว่าครับทุกคนมาดูถ้วยครับยังไม่จบแค่นี้มาไปต่อกัน
มาวิน ทำอะไรของมึงเนี่ย ทำไมมึงไปทำตัวแปลกๆใส่น้องเขาแบบนี้อ่ะ
เราแค่อยากทำความรู้จักกับ น้องตินอะ แต่ว่า ไม่รู้จะทำไง
พี่มาวิน กูรู้นะว่ามึงชอบน้องเขาอ่ะ มึงก็แค่ ต้องกล้าที่จะลองเข้าไปชวนน้องเขาคุยอ่ะ มั่นใจหน่อยดิวะ จำไว้เป็นตัวของตัวเองอ่ะดีที่สุดเราเชื่อกู
พอเป็นตัวของตัวเองอะแกก็หาว่าเราประหลาด
ใครจะไปล่าแสงกระสือกับพี่ต้นบ้างครับ
ผมครับ
กระสืออะไรมึง
ก็แสงสีเขียวปริศนา ที่ลุงยามถ่ายได้ไง
มึงหยุดเลยนะไอ้ต้น
Why?
นี่มึงไร้สาระคนเดียวไม่พอมึงยังจะลากน้องๆไปไร้สาระด้วยอีก ทุกคนฟัง พวกเธอเป็นสมาชิกกรรมการนักเรียน พวกเธอต้องรักษากฎ ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนคนอื่นดิ มาวิน โทษของการแอบลักลอบเข้าโรงเรียนยามวิกาลคืออะไร
ใครฝ่าฝืนกฎแอบเข้ามาในโรงเรียนหลัง6 โมงจะต้องโดนทัณฑ์บนทันที และต้องทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เป็นเวลา1 เทอม
เพราะฉะนั้น เลิกหมกมุ่นกับไอ้แสงเขียวนี้ได้ละ อย่าให้พี่รู้นะว่าใครฝ่าฝืนกฎ โดนดีแน่
แล้วคุณแอลจะดุทำไมล่ะคะ เนี่ย ดูหน้าน้องๆของพี่ต้นสิ
ไม่ต้องพูดใครตัวดี เชิญกลับชมรมตัวเองไปได้แล้วค่ะ ไป
โอ้คุณแอลคุณแอลคุณแอลได้โปรดฟังพี่ต้นก่อน
ไม่ฟังค่ะไม่ฟังอะไรทั้งนั้นไม่หันค่ะไปได้แล้วค่ะพี่ต้นค่ะไปค่ะ
ลองหันไปดูหน้าน้องๆค่ะน้องๆเขาอยากทำกิจกรรมกับพี่ต้นค่ะ คุณแอลคุณแอล
กลับชมรมตัวเองได้แล้ว
อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปตามทิศทาง